สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมในช่องนู๋นิปุณณ์พาโชคพารวยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่มอบให้นะคะ คลิปนี้นะคะก็มีแนวทางลาวสามัคคีของวันที่ 17 เดือน 8 2564 มาแบ่งปันค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมแนวทางนะคะ ฟังคำเตือนก่อนจ้า คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นค่ะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด โปรดชมเพื่อความบันเทิง แนวทางตัวเลขก็อาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะปะปนกันไปค่ะ เป็นเรื่องปกตินะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังทุกครั้งค่ะ เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ ก่อนที่จะไปชมแนวทางลาวสามัคคีของวันที่ 17 นะคะ เรามาสรุปของงวดล่าสุดที่แอดได้วางไว้ให้นะคะ คือวันที่ 15 เดือน 8 2564 นะคะ แอดให้เด่น 9 เด่น 3 นะคะ ตัวรองก็จะเป็น 0 กับ 2 วิ่งรูดนะคะ ผลที่ออกนะคะ 3 ตัวออก 209 นะคะ ตารางกำลังวันนะคะ มี 2 มี 0 แล้วก็มี 9 นะคะ มา 3 ตัวเลยค่ะ เข้าชุดเด่นวิ่งรูด 9 นะคะ แล้วก็ตัวรอง 0 ค่ะ ส่วนตัวเจาะนะคะ เข้า 90 ตัวกลับค่ะ 2 ก็มานะคะเพื่อนๆจะวิ่งรูดมา 3 ตัวเลยค่ะ ส่วน 72 นะคะ ตารางกำลังวันมี 2 นะคะ 72 หลุดนะคะ เข้าเฉพาะ 0990 นะคะ ของเราให้เข้าตัวกลับนะคะ เพื่อนๆก็ยินดีกับผู้ที่โชคดีด้วยนะคะ มาตามต่อของวันที่ 17 กันเลยจ้า ส่วนลาวสามัคคีนะคะ ของวันที่ 17 เดือน 8 2564 นะคะ ตารางกำลังวันแอดวางไว้ให้ก็จะมี 5 9 0 4 8 แล้วก็ 26 นะคะ ส่วนตัวเด่นนะคะให้เด่น 2 กับ 9 นะคะ ส่วนใครไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้เจาะให้นะคะ ก็ลองจับคู่ในตารางกำลังวันได้เลยค่ะ ส่วนตัวเจาะนะคะก็จะมี 8 9 5 9 6 9 3 9 แล้วก็ 79 นะคะ 26 27 28 แล้วก็ 29 นะคะ ตัวที่แอดชอบเป็นพิเศษก็จะมี 59 69 แล้วก็ 26 28 นะคะ อันนี้ก็จะเป็นชุดกันนะคะ ชุดกันก็จะมี 3 6 8 6 4 8 5 8 5 แล้วก็ 56 นะคะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับจ้า ชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ ไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลยค่ะ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยจ้า ขอให้เพื่อนๆนะคะ โชคดีกันทุกคนค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะคะ ได้ทำคลิปใหม่ต่อๆไปด้วยจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ